แยกใบออกไปแล้วครับให้วัวแล้วก็เหลือชุดหน่อพันธุ์นะครับ ชุดหน่อพันธุ์เนี่ย เราจะ แบ่งเป็นแขนงแขนงนะครับเพราะว่าอย่างนี้มันมีสามหน่อ เราแบ่งเป็นแขนงแขนงเอา นะครับ อันนี้ก็สามหน่อเหมือนกันก็แบ่งเป็นแขนงครับ หรือท่อนพันธุ์ก็สามารถ เอาแขนงออกจากท่อนต้นมันเนี่ย เอาลำต้น ไปฝังกบ วางแนวนอนก็ได้นะครับมันก็จะแตกเหมือนกันนะครับส่วนแขนงก็เอาไป ปลูกได้เลยนะครับปลูกเหมือนกับหญ้าหวานหญ้าเนเปียครับ นี่ครับท่อนพันธุ์อย่างเงี้ยสองแขนงนะครับ นะครับ ท่อนใหญ่ๆอวบๆนะครับ ท่อนพันธุ์จะ เหมือนหญ้าหวานกับหญ้าเนเปียครับ <coughs> แต่ท่อนพันธุ์พวกนี้เนี่ย วัวสามารถ